อันนี้แกงปลาเค็งนะครับผมแกงปลาเค็งใส่ หน่อไม้ส้มนะครับ นี่ครับแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ไปจั่งใดบุไปเฮ็ดงานบ่ให้สิเอารถไปคืนเขาบ่เบิ่ง
ปลาเค็งนี่เอามาอย่างไรปลาเค็งลงด่างบ่
ไปเก็งลงด่างสิแกงใส่หน่อไม้ส้มให้กิน
ปลาเค็งลงด่าง ปลาเค็งลงด่างพี่น้องปลาเค็ง
ปลา หาวน้ำนี่มันเอา
น้ำไหม
ต้องเป็นจั่งซั้นกินนำกันปลา โอ้ยยายบ่ไปเบิ่งบักถั่วอยู่สวน
อันนี้เครื่องมันนะครับผมเครื่องที่เฮาสิเอาไปเฮ็ด อันหมอน้อยนะครับ มีตะไคร้นะครับตะไคร้หั่นแล้วก็อัน หัวหอมนะครับแล้วก็มีอันอิหยังก็อัน มักมักลิ้นมักลิ้นไหม้เนาะ
อืม
เอาไปบาดนี้
อืม
ว่า
เฮ้ย
ใบหมอน้อยเป็นใบจั่งใดล่ะฮึ
จัก
ลืมเลยเดะ
มา บาดนี้ เบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละครับใบยะนางพี่น้อง
หมอน้อยหมาน้อยเป็นใบจั่งใด
บ่มีดอกอยู่นี่นะ
ไปเก็งลงด่างสิแกงใส่หน่อ
เข็งลงด่าง ปลาเข็งลงด่างพี่น้องปลาเข็ง
ฝนตกแรง
นี่เต็ด ที่นะครับผม นี่ยายเราก็ลักเอา หน่อไม้ส้มออกจากขวด บ่แกงเบิดนะครับถ้าแกงเบิดนี่ปาดขวดออกโลด พวกเครื่อง เราสิเฮ็ดอันเมนูหมอน้อย <laughs>
เคยไปอยู่ด่างนี่ไปหาปอกแป๊กปอกแป๊ก
มันปิ้งมันจะเหยียบโลดเดี๋ยวมันแซ่บ ตำเอาอยู่แม่นบ่ เอ้อตำเอาอยู่บ่ บ่ ตำใส่ครก
หัวซ่า ตัวปล่อยจนยังเป็นนิสัย เสือมาถ่ายกินก็ได้กินเลย
ใบหมอน้อย ใบจั่งซี้ เดี๋ยวนะ ใบมันจะเป็นขนๆแหน่จักหน่อย คือจั่งใบโพธิ์ เออ <coughs> เอาพ่อ ประมาณนี้แหละ อุ้ย เอามาคั้นใส่กับย่านาง
มาทางการบ่ฟ้าวปิ้งปลาก่อนเด้ แล้วละปลาน่ะ
มันสิอันนั้นบ่
อืมมันสิเป็นตอนก่อน
มันสิ มันสิเป็นตอนก่อน <laughs>
เอาใส่ มันกล้าหลายมันสิไหม้ก่อนสุก
มันไม่ตอกนะ
อืม
จริงนะ
ก็บ่เอา
ปลามันขึ้นนะครับผม มีแต่ปลาตัว มีแต่ไข่นะครับ ปลาแม่ไข่
แล้วเขาตาข้อ
มันตกแห้งข้างบนค้อม
อ้อม่วง อ้อม
อือหือ
เอาแล้วบ่ ใช้วิธีการเฮ็ดแล้วบ่
ได้แล้วเด้อ
น้องตรงที่ ปานบ่เคยพอเลย นะต้นตะกี้ต้นนี้อยู่น้ำสางม่วง
อันนี้ป่นปลา
อืม
ฮ้วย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  คือเป็นจั่งซี้
อิหยังคือศูนย์แท้บัดนี้ ฝนสิตกห้ามทางสู
<laughs> คือเป็นจั่งซี้บาดนี้ เอาอันนี้ป่นปลาเด้อพี่น้องป่นปลากา
อืม อืม
นะครับ บ้าน บ้านผมเอิ้นปลากา แต่ว่าภาษาไทยเอิ้นปลาอิหยังก็บ่รู้นะครับ <laughs> เอาปลา เอาปลากานะครับ มาต้มนะครับผม ต้มใส่กับน้ำปลาแดกนะครับ ให้สี ให้มันสีนัวนัวจักหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาซอยเอาเนื้อมันนะครับ แยกเนื้อแยกก้างออกนะครับ แล้วก็เอามาตำนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่นี่แหละครับ น้ำปลาแดกนะครับ ที่เราต้มนะครับ กับปลานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ผู้ใดมักข้นข้นหลายก็บ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับ ผู้ใดมักบ่ข้นก็ใส่น้ำหลายหลายนะครับ อันนี้เครื่องมันนะครับผม เครื่องที่เราสิเอาไปเฮ็ด อั่น หมอน้อยนะครับ มีตะไคร้นะครับ ตะไคร้หั่นแล้วก็ อั่น หัวหอมนะครับ แล้วก็มี อั่น อิหยังเกาะ อั่น บัก บักลิ้น บักลิ้นไม้เนาะ
อืม
เอาไปบาดนี้
เอาบักถั่วอีนางคือบ่หั่นถี่ๆใส่นำกัน โอ้ย อืม
เอาเบิ่งครับพี่น้อง มันเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะหากินได้ยากนะครับ
อืม แล้วแล้วเดะ
มากองอันนี้เบื้องหน้าตามัน
เอา อันนี้ อันนี้ใบหมอน้อยนะครับ ที่คั้นนะครับ คั้นกับอัน คั้นใส่กับยานางนะครับผม นี่ครับ มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นอัน เขาเอิ้นหยังอะ เยลลี่นะครับผม มันสิเป็นคล้ายคล้ายวุ้นนะครับ แต่ว่ามันก็บ่จับตัวแข็งเป็นวุ้นนะครับ
เอาโลดบ่
เอา เอาโลด
พ่อมันถึงว่า ร้อยห้าสิบ
โอ้ <laughs> ร้อยห้าสิบพู้นน่ะ เอา มันหมานเด้อบาดนี้ <laughs> มีคนเบิ่งหลายหลาย <laughs>
อืม โอ้ คน ข้นโพด ป่นก็ข้น หมอน้อยก็ข้น
อันนี้ใส่น้ำอันนี้เดะ ใส่ทิ้ง
เอามาใส่ละมาพี่บอก
อือ ๆ เอาซิมบัดนี้
เอาซิม <laughs>
มันตั้งบ่ลง มันแข็งโพด โอ๊ย
อื้อหือ
เป็นไง
โอ้
แซ่บพี่น้องบาดบ้านครับ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
<laughs>
อืม ก็จั่งซี้ล่ะ
ชิมไหม สุกแล้ว สุกแล้ว ไป เอาชิมเบิ่ง สดครับสดพี่น้อง อื้อหือ
โอ้ เสียงกระดอง
โอ้ ซาหัวมันเถอะ
เอาโคกมาสินะ
มันห้ำมันห้ำ
ซาหัวมันเถอะ
เนาะ
อาก็ได้เห็ด อาก็แกงเห็ด โอ้ย เสียดาย
อืม
<laughs>
รัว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 
อืม อาเลาไปเก็บเห็ดมื้อเช้า
ได้ถ่ายแต่ล้างเห็ด
อืม
น้องบาด
แห้งบ่
โอ๊ย มันเป็นตัวแล้วนะลูก
เอาเบิ่งบาดนี้ อันนี้แกงปลาเค็งนะครับผม แกงปลาเค็งใส่หน่อไม้ส้มนะครับ
อืม
นี่ครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง <laughs>
เอาช้อนมาบาดนี้ เอาดู หมอน้อยหลายสิคนไปไปไว้สักก่อน เอา โอ้ย ตอนมาสดบัดนี้ ปิ้งกินฮ้อนๆแซ่บเด้อ ปิ้งปลาไข่
ใหม่แล้วใส่
เอา
อืม
โอ้ เพีย
อืม
ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> อืม
ไปกินลงไป
ต้มใส่หน่อไม้ส้ม
คนละบ่
อืม
อันนี้ก็หมอน้อยนะครับโอ้มันเริ่มเป็นตัวแล้วตัวนี้
อืม
ว่า
เฮ้ย อืม มันต้องเป็นน้ำจุเรจุเรจักหน่อย
มันเป็นตัวแล้วเนาะ
มันสิ มันสิเป็นคือจั่ง อั่น เยลลี่นะพี่น้องเนาะ
อืมอืม
เป็นเยลลี่ อั่น
แม่น
อิหยังก่อนเจเล่ไลท์น่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม เป็นสมุนไพรเป็น อาหาร เพื่อสุขภาพ <laughs>
อืม
โอ้แก้วปลาแดก เหมือน
โอ้ยหัว
อืม โอ้ เอาไป อั่น เลี้ยงต่อนี่ เดี๋ยว
ยังก็คนละรุ่น
ว่าไปเลี้ยง
ไป
คือบ่ตัวใหญ่ว่ะผมก็เห็นมันตัวใหญ่เลย มันบืนขึ้นมาจากสระนะ
อืม มันก็สิใหญ่อยู่นั่นล่ะ มันบ่ใหญ่เพราะว่า พันธุ์ที่เขาเอามาขายให้
โอ้ยมันก็เฮาก็ลองแล้วเนาะ บ่ทันได้มีผู้ใดลองเนาะ
มีแล้ว
ของมันอั่น กินเหยื่อมาตั้งแต่น้อยเนาะ
เขาเอามา อืม
อื้อหือ
ประโยชน์มันคือหยังแม่
เป็นยายาเย็น
มัก
ลดความอ้วน
ลดความอ้วน <laughs>
อืม
กินนั่นบ่
ต้อง นั่งเท่านี้ว่าตู้วุ้นขนมจ้ะ
อืม
อืม
แล้วก็เดือน
บ่บ่นี่
บ่ล่ะ
เออแล้วมันก็เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบ
บ่อันนี้มันเดือนอันนี้มันห่อเดือนสิบ
อืม
เดือนสิบมีสองเทื่อ แล้วก็เว้น เออเขาสัตว์ไทย ออกพรรษา
อื้อหือ
อืมผู้ลดหุ่นลดความอ้วนกินตั้งแต่นี้
โอ้นี่ก็สิไปลอง
แต่ว่าต้องใส่ผักหลายๆ
มันมากินได้ใส่กับข้าว <laughs> บ่ลดจักเที่ย
อืม อืม
แต่ตัวบ่ลด
แล้วมันก็ติด
อืมบักเอาบักนี่เว้าดีอยู่
อืม
บักบักหมอยานี่บักหมอยา
เราบ่จัก อืม
ซุมื้อนี้ แนวใส่มันแฮ่งหลาย แต่กี้ว่ามีแต่เกลือ ซุมื้อนี้มี ผงชูรสมีซอสมี ซีอิ๊ว
อันนี้เล่มอีกบ่บ่เล่มก็ใส่นี่ไปใส่โลด
หือ โอ้ยกินแรงเลยตั่ว
เนาะ